สวัสดีจ้า สวัสดีครับ อ้าว เปิดตัวกับสตูใหม่นะครับ จัดฉากไปถ่ายทำรายการนะพี่น้องเนาะ วันนี้จะเฮ็ดกับข้าวนะครับพี่น้อง มีครกมีสากอีกแล้ว อาหารอีสานบ้านเฮากะบ่พ้นครกสากนะครับ จะเฮ็ดอีหยังเนาะ เอา มา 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 ไปได้หน่อไม้มาพี่น้อง หน่อไม้จ้ะนะครับ หน่อไม้กับยานางเนาะ เพิ่นซอยมาให้แล้วนะครับ 10 บาทนะครับพี่น้อง ตลาดนัดไทยลาวจ้า ทุกวันอังคารกับวันเสาร์นะครับ นี่เป็นยางเลย มีของถูกอยู่ บางเจ้าเขาขาย 20 บาท อันนี้คุณยายเพิ่นเอามาขาย 10 บาทนะครับ เต็มถ้วยนี้เลยเนาะ เอา เครื่องปรุงเราจะมีอะไรบ้างนะครับ จะเป็นซุปหน่อไม้กับเฮ็ดเทื่อนั่นน่ะ โลบ่ได้ใส่หอมแดงนะครับ นี่หอมแดงเขามีนะครับ วันนี้ขอแก้มือ เพราะว่าเทื่อนั่นน่ะเฮ็ดบ่ครบสูตร เฮ็ดเองคิดเอง ต้นหอมผักชีจ้า เทื่อนั่นลืมใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนะครับ มีแล้ว น้ำปลา น้ำปลา แล้วก็ผงนัวขาดไม่ได้จ้า ผงชูรสแน่จักหน่อย <coughs> พริก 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 โอ้ย กินพริกเก่ง พริกจะเบิดแล้ว เอา มา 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 อุปกรณ์เราก็มีเท่านี้แหละ ทอดไข่ไว้ถ่าแล้วนี่นะ หิวข้าว ทอดไข่ไว้ถ่าแล้วเด้อ มา เอา ก็บ่ได้ยุ่งยากอีหยังหลายครับ แบบว่า <coughs> นี่ มันยากนำยามเตรียมนี่แหละ ยามสิถ่ายทำนี่แหละมันสิยาก เพราะว่าธรรมดาบ่ได้ยากหยังดอก เอา โอ้ย ทั้งลาย ทั้งสี ทั้งแหวน <coughs> แฮม แฮม เป็นเครื่องเพชรเครื่องทองที่ใส่ทำการแสดงเด้อ เจ้าหนี้ เจ้าหนี้ก็จะฟ้าวทวง <laughs> ประมาณว่า มันเป็นของแท้อยู่จ้า แต่ว่าแท้แบบว่าใส่ในการแสดงนี้ มา ปรับมุมกล้องหน่อยจักหน่อยนะครับ เอ้า จะเริ่ม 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 ใส่นี่แหละ ใส่นี่แหละ เอาใส่นี่นะครับ นะ หน่อไม้ หน่อไม้ โอ้ สิกินเบิดปะล่ะ มันหลาย เอาไว้ผัดไข่นำแน่ เอาบ่ต้องใส่เบิดก็ได้ 10 บาท เอา เหลือไว้จักหน่อย ไว้ผัดใส่ไข่นะครับ แล้วก็น้ำปลา แม่นแล้วล่ะ ต้องใส่น้ำปลาเนาะ น้ำปลาแน่จักหน่อย เอา ผงชูรส ผงชูรส อันนี้ปิดไว้ไม่เห็น ก็ใส่พอคือล่ะ ใส่พอได้เว้ากับหมู่ ใส่พอได้เว้ากับหมู่ ใส่พอได้คอแห้ง พริกจ้า พริก โอ้ แต่ว่าบ่ได้เอาบักนาวมาใส่จักเปียง เศร้าๆ อยู่ยังบ่กินเผ็ดหลาย ข้าวคั่วไว้ใส่ทีหลัง เอา ก็บ่ได้ยากอิหยัง <coughs> อะแฮม โอ้ พอเฮ็ดแล้วมึงส่งหน่อยๆ เอาเทเบิดซะ เทเบิดโลดจ้า มา เออ ให้มันแล้วๆ ให้มันแล้วมันทั่ว ไม่แล้วไม่ทั่วเนี่ย <laughs> เอา หอมอันนี้ซะใส่เข้าไป เพิ่ม อันนี้ก็ต้องเพิ่มพริกเข้าไปอีก เพราะว่าปริมาณมันหลายขึ้นเนาะ มา ผงนัวก็ค่อยเติมทีหลัง มันก็เป็นอยู่ หน้าตาเป็นซุปหน่อไม้อยู่ดอกพี่น้อง เอา โชว์ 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 <laughs> เออ ขอซิมเนี่ยจักหน่อย โอ้ แต่ว่าเราก็ต้องใส่บักนาวจักหน่อยละ นัวพอนัว ใส่นะ โรยไปนิดนึง ยังบ่เค็มปานใด เอา จวดแล้วล่ะ โอ้ แต่ว่าพริกนี่เผ็ดดีไหม ต้องไปซื้อเจ้าเก่านี่แหละ เออ มีเจ้าประจำอยู่หน้าร้านแม่ซอดปลาเผานะครับ ข้าวคั่วโรยไปนี่ก็แล้วแล้วล่ะนี่ ใส่ต้นหอมโรย อ้าว จวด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  คักอยู่ คักอยู่ จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน <laughs> เออ ก็เลยนั่งม่วนเฮ็ดอยู่ผู้เดียว เอา อันนี้ก็เป็นงานของฉัน ฉันต้องทำ แซ่บ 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 ต้องเอา เอา เรียบร้อย เรียบร้อย แล้วก็ใส่หอมนะครับ ใส่หอมแล้วก็แซ่บแล้วล่ะ <coughs> ครบถ้วนบริบูรณ์นะจ๊ะ ทุกอย่าง ไม่ขาดไม่เกิน จ้า เพราะคราวที่แล้วนี่ นี่ แซ่บๆ จ้ะ แซ่บๆ เดี๋ยวเจอกันที่โต๊ะอาหารนะจ๊ะ อ้าว จวด จวบ เสร็จแล้วจ้า เรียบร้อย This is a ซุปหน่อไม้ของเฮานะครับ เออ พี่น้อง เอา ซิมก่อน ซิมก่อน คืออยู่ คืออยู่ หน้าตาคืออยู่เด้อ หน้าโคเรีย แต่ว่าชอบอาหารอีสานนะจ๊ะ ทำกินได้หมดเลยทุกอย่าง เดี๋ยว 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 นัว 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 อ่ะ แซ่บอยู่ ถ้าเป็นซุปหน่อไม้ก็แซ่บเด้อ เอา มา มา มาหามุมนั่ง หนังๆ เลยน้อง หนังๆ หมูไข่ทอดหอมๆ จ้ะ ผักแกล้ม มีต้มไก่นำเด้อ ต้มไก่ ต้มไก่ใส่เครื่องใน <coughs> สดฮ้อนๆ ทำเองทุกอย่างจ้ะ ร้อน แซ่บ <coughs> ขออนุญาตเห็นเท้านิดนึง เอา จะกินอิหยังจะโชว์อย่างก่อน เด็ดทุกอย่างจ้า ไม่รู้จะขายอะไร เอา ภัตตาหารพร้อม <laughs> โอ้ ขอซดต้มก่อนเด้อ เพราะว่า ลองคอ ลองคอ เพราะหลายคนกะถามว่าเฮ็ดกับข้าวกินกับผู้ใด จะมีน้าผู้หนึ่งนะครับ ผมต้องดูแลคุณน้าผู้หนึ่งแล้วก็ คือว่าเฮ็ดก็เฮ็ดหลายๆ กะไว้เผื่อกินตอนเที่ยง พอตอนแลงโลดนำ แล้วก็ บ้านนี้กินข้าวเจ้า เพราะว่าผู้ใหญ่เลยย่อยสะดวก ท้องบ่อืด แซ่บ บีบบักนาวใส่เพียงหนึ่งพอดีเลย เอา ให้ได้เห็นมุมกว้างๆ เพราะว่ามื้อนี้นี่จะให้ซุปหน่อไม้เป็นพระเอก โอ้ แต่ว่า <coughs> บักพริกเพิ่นเผ็ดอีหลี เพราะว่าเฮาใส่บ่หลาย เพราะถ้าใส่บ่หลายกะ สีมันกะบ่จัดจ้านเนาะ อยากให้เห็นชัดๆ เนี่ย กินไป อันนี้ไป เออ ตะกี้ก็บ่ได้คิดว่าจะเฮ็ดเป็น จะเฮ็ดกินนะครับ ซุปหน่อไม้เนี่ย แต่ว่าแซ่บดีอยู่ ยามนี้ยามหน่อไม้ ยามเห็ด ให้ป้ากิน เพราะว่ายามบ่มีอย่ามาถาม <laughs> คือจั่งดอกแคน่ะ อยากกินบ่มีแล้วดอกแค โอ้ ดอกแคบ่มี <coughs> กับข้าวก็บ่คัก เอาข้าวเจ้า ซุปหน่อไม้อีกแล้วพี่น้อง ซุปเด้อ แซ่บอยู่ คืออยู่ คืออยู่ ลาวเฮ็ดเป็นเว้ย ว่าจะบายบายว่าซั่น หรือว่าเอาโชว์อีกจักหน่อยแหน่ แนวเฮ็ดแซ่บแล้วเขาก็อยากโชว์ <laughs> เออ เนาะ อะไรที่ทำแล้วมันดีกับใจ ทำแล้วมันแซ่บมันคักนะ ทำเลย มุมใดก็บ่คักพี่น้องนะ เพราะว่ายังเพิ่งจัดมุมใหม่ ยังบ่รู้ว่าตรงใดจะโอเค ตรงใดบ่โอเค เอา เห็นหน้าเต็มจอก็เลยบ่เห็นคนบัดนี้ <coughs> เลยบ่เห็นแนวจะพรีเซนต์ เอา มาเด้อ มาเด้อ ต้มไก่ก็แซ่บ <coughs> น้อยคักทุกอย่าง เอา บายบายอีหลีแล้วมื้อนี้นะ